เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับ ส่วนใหญ่ที่ถ้าสภาพสึกๆแบบนี้ผมจะชอบแบบ พระมีหูหูเหรียญด้านบนแบบนี้มาครับ แต่ข้างหลังส่วนใหญ่เนี่ยจะเรียบแล้ว ผ่านการใช้มาครับโดนผิวหนังเจ้าของเดิมครับ สึกคนละแบบครับ ถูกใจเหรียญไหนก็ ทักมาคุยกันได้ครับ ทางทีมงานให้ผ่อนครับ สามงวด นะครับ ยันหลังจะแบบเบอร์เบอร์แบบนี้ บางเหรียญมองมองยันไม่เห็นแล้วครับ สึกมาก กว่าจะสึกได้แบบขนาดนี้ผมว่าห้อยหลายปีอ่ะ พอถ้ายันสภาพเหรียญเต็มๆนี้ยันเด้งมากครับ ก็ถ้ามีคนผ่อนจริงๆ ก็เงินส่วนหนึ่งก็อาจจะไปซื้อโลงศพครับ ช่วย คนที่เสียชีวิตจาก โรคโควิด สิบเก้า ครับ พอดีผมรู้จักกับเฮียคนหนึ่ง แจกโลงศพทุกวันเลยฮะ วันหนึ่งสิบกว่าโลง แจกไปแจกที่วัดนะครับ วัดต่างๆครับ ที่เขาเผา เผาผู้ป่วยฟรีครับ ที่ว่าเสียชีวิต เดี๋ยวผมให้ดู รอยตัดของเหรียญสภาพใช้ พอดี มีคนชอบถาม แต่ว่าผมต้องบอกก่อนว่าถ้าเหรียญแบบไม่ได้ซื้อแบบหลักแสน หรือหลายๆแสนอะ จะไม่ค่อยเห็น นี่ครับ พอเห็นชัดไหม เนี่ยมันจะเห็นแค่เนี้ย แล้วเหรียญแต่ละเหรียญของรุ่นแรกเนี่ย บางเหรียญก็ความหนาบางไม่เท่ากันด้วย ที่ผมเจอก็ นี่ครับ เดี๋ยวผมให้ดู รอยตัดก่อน นะครับ จะไม่ค่อยเห็นอะไร จะไม่เหมือนในหนังสือที่ ที่เขาเอาเหรียญสภาพสมบูรณ์มา มาโชว์นะครับ นะครับ ไม่ค่อยเห็นครับ รอยตัด แต่รู้สึกว่า บริเวณแถวๆกระหนกตรงเนี้ย ถ้าเหรียญสภาพใช้อะส่วนใหญ่จะบาง บริเวณแถวๆเนี้ยครับ เนี่ยนะ ฝั่งนี้แล้วฝั่งเนี้ย ผมไม่รู้ว่าบางจากอะไร น่าจะบางจากเพราะว่า แถวๆเนี้ยมีลายเยอะเปล่า หรือว่า ตรงแถวๆบ่าหลวงพ่ออย่างเงี้ยครับ พอตอนปั๊ม เหรียญบางหรือเปล่า เพราะสังเกตหลายๆเหรียญน่ะจะบางเฉพาะช่วงเนี้ย นี่ครับ ผ่อนได้ครับ ทีมงานใจดีครับ เหรียญราคาก็หลักหมื่นเนี่ยครับ แล้วแต่ความสวย ก็ถ้าชอบเหรียญไหนก็ ทักมาคุยกันดูครับ ไปขึ้นคอเบื่อเบื่อก็หรือว่าเจอองค์ไหนที่สวยๆก็ แลกเปลี่ยนกันครับ เอามา เอามาเทิร์นได้ครับ แล้วก็เพิ่มเงินเหรียญสวยๆไป รับประกันพระแท้ครับ เบื่อเบื่อมาคืนได้ครับตลอด แต่ต้องอยู่ในสภาพเดิมนะ ไม่ใช่แบบ ก็เรียกว่าอะไรอะ วิเคราะห์ตาม เอางี้ดีกว่า อิงจากรูปเดิมที่ขายไปดีกว่า นี่ครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมรุ่นหนึ่งครับ น่าจะเป็นเหรียญในฝันของใครหลายๆคนครับ รวมถึงผมด้วย แต่พอดีผมได้ ผม ผมมีเหรียญรักละ เหรียญอื่นก็เลย เอามาแบ่งปันกันครับ เพราะว่านี่ครับ พอดีทางทีมงานเขา <coughs> นำเหรียญนี้มาแบ่งครับ ก็คงแขวนยันแก่ครับ ถ้าไม่ได้มีปัญหาอะไรทางชีวิตมาก เหรียญรุ่นแรกครับ ขอบคุณนะครับที่รับชม ก็ งั้นขอตัวแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ